สวัสดีครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมครับขอให้พี่น้องทุกท่านที่เขารับชมโชคหมันลำด้วยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็พ่อประจิตเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็บันนาโป่งเขาก็ครับผมตำบลไซมูลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อำเภอไซมูลครับจังหวัดยโสธรครับ มื้อนี้ก็สิ ซึ่ง พ่อเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ แพะไทยยโสอีกผู้หนึงนะครับที่ประสบความสำเร็จแล้ว อยากให้พี่น้องเกษตรกรผู้ที่กำลังสนใจเรียนรู้อยากเลี้ยงแพะ นะครับจะได้รู้ว่า นะครับ เงินลงทุนประมาณนี้ควรจะ นำ แพะแบบใดนะครับ ผมจะจำแนกอยู่สองอย่างนะครับ เดี๋ยวจังสิถามพ่อเพิ่นละจำแนกเป็นแม่ท้องเนาะครับกับแม่สาวพร้อมทับเนาะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อประจิตครับผมมื้อนี้ก็มารบกวนคุณพ่ออีกจักคลิปเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
สำหรับแนวทางที่ดีพี่น้องเกษตรกรเฮา ได้ศึกษาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเลี้ยงแพะมานี่ก็ได้ประมาณจักปีแล้วครับพ่อ
ไอ้2 ปีกว่าแล้วนะครับนี่เข้าปีที่สามแล้ว
2 ปีกว่านะครับ ครับซึ่งก็เป็นฟาร์มที่สามารถ เห็นช่องทางรายได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาเข้าประเด็นกันเลยเนาะพ่อเนาะผมสิถามพ่อเป็นประเด็นไป อันนี้ละพ่อเกษตรกรถ้ามีเงินอยู่เนาะครับแต่ก่อนพ่อก็เคยเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแม่นบ่ครับ
แม่นครับไปเลี้ยงงัวเป็นงัวขุนแน่งัวแม่พันธุ์แน่นะครับ
ครับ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  พ่อก็บอกไปเลยแหละครับผมเนาะ
อืม ที่นี่การเลี้ยงงัวเลี้ยงไอ้งัวแม่พันธุ์นี่เนาะบางเทื่อมันก็ต้องใช้เวลากว่าสิได้ลูกเนี่ยปีหนึ่งได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับบางเทื่อ
ครับ
ถ้าโชคบ่ดีแน่จั่งซี้นะมันอาจจะ มีความเสี่ยงสูงสำหรับเลี้ยงงัวเนาะ
อืม
สำหรับต้นทุนที่น้อย
ครับครับ
นะครับ ที่นี่ถ้าเรามีต้นทุนอยู่ประมาณแสนถึง150,000เนี่ย
ครับ
ผมก็ลองว่าเอ๊ะ ถ้าเรามีแพะเนี่ยนะ แต่อยู่ในเงินทุนประมาณแสนถึง150,000เราก็สามารถซื้อแพะได้หลายตัวแม่นบ่ล่ะครับ
ครับครับ
ที่นี่ความเสี่ยงในการที่ว่า ในการที่เราจะได้รับผลผลิตเนี่ยนะครับอย่างเช่นแพะตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันช่วงแรกเนี่ยนะครับถ้าเป็นแม่สาวเนี่ยมันอาจจะคลอดลูกเป็นลูกเดียวอยู่อาจบ่แฝด
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นท้องสองเนี่ยมันอาจจะ ส่วนมากก็จะเป็นแฝดนะครับเป็นลูกแฝดนะครับ
อ่า ครับผมครับผม อันนี้ผมที่ถามพ่อเป็นข้อๆไปเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าเงิน150,000 บาทเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยเนาะ พ่อกับผู้ราคาแพะขึ้นลงอยู่แล้วเนาะ
อืม ครับ
ถ้าผมมีเงิน150,000 บาทนี่ผมสิสามารถปัจจุบันเนาะพ่อ
ครับ
ซื้อได้ ราคาเท่าไหร่แล้วก็น่าจะบ่เกินวงเงินเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ประมาณ จักบาทครับทุกมื้อถ้าคู่มื้อนี่ราคาแพะมันก็ขยับขึ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเงิน150,000เนาะพ่อคู่มื้อนี่ราคาแพะตัวโตน่ะเป็นแม่ท้องมันจะอยู่ตกอยู่ประมาณจักบาทครับ
ถ้าแม่ท้องคุมื้อนี้นะตกอยู่ประมาณ8,000เลยเดะ
8,000เนาะครับเนาะโอ
8,000 นะ ครั้บถือว่าสูงอยู่ในราคาแพะคุมื้อแต่
อ่าอ่า
ถ้าเป็นเลือดแบบนี้ของผมนี่นะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นเลือดสูงที่เป็นฟาร์มที่มัน เป็นมาตรฐานเนี่ยก็สูงอยู่นะครับหมื่นกว่าอยู่
ครับครับ อืมประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
นะครับ แต่ว่าถ้ามีเงินอยู่ประมาณ150,000นี่เนาะ ถ้าพี่น้องมีเงิน150,000นี่ก็คำนวณเบิ่งน่ะเอาตัวละ8,000เบื้องต้นเนี่ยคูณเบิ่งนะครับก็10ตัวก็80,000เนาะ
ครับ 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 ครับ
บาดนี้เฮาก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับว่าเฮาสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดโรงเรือนจักบาท
อ่าอ่า ครับ
นะครับ
อืม
ก็คูณไปตามนั่นแหละเฮาจะได้เพิ่มนะครับใน 150,000ก็อาจอยู่ประมาณ10กว่าตัวอยู่
ครับ ครับ 10โตเนาะพ่อเนาะจะได้แพะอยู่
ครับ 12 13ตัวอยู่
อ่านี่แหละครับ ระยะเวลาเขาเลี้ยง แพะออกลูกนี่ก็1 ปีเนี่ยสองรอบเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
สองรอบ นี่ละ ถ้ามาอยู่นำเกษตรกรผู้เลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็บอกไปแล้วว่าตัวละ8,000สิได้
10 10กว่าตัว
ได้ประมาณ10โตโอ้โทษโทษครับได้อยู่ประมาณ10โตแต่ว่าเลี้ยงมาถ้าเพิ่นคลอด
อืม
ยกชุดที่นำเข้ามาเนาะพ่อเนาะ10โตนี่
ครับ
พ่อตีว่าจะได้แพะประมาณจักโตครับที่จะได้ลูกเพิ่นออกมาให้พี่น้องผู้ซื้อเข้ามานี่ครับผม
ใน10โตนี่ช่วงแรกมันก็อาจจะมีทั้งแฝดทั้งบ่แฝดเนาะ
ครับ
ใน10โตผมตีต่ำๆสุดก็คือ15โต ใน 10โตรอบหนึ่งเด้
ครับ ครับครับ
ในรอบหนึ่ง
อ่า
ถ้าเอาแบบต่ำสุดนะ
อ่า
ถ้าเป็นเฮาอาจจะโชคดีแน่อาจเป็นแฝดทั้งหมดจังซี่บางเทื่อมันอาจมีแฝด3นะครับซึ่งผมก็ได้แฝด3ก็มีนะครับบางเทื่อเฮาตีไปครึ่งหนึงซะนะครับอยู่ประมาณ15โตนะครับในรอบหนึ่ง
ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ อ่า ในรอบหนึ่ง
ในเบื้องต้นนะสำหรับมือใหม่เพราะว่าเฮา
หนึ่งรอบ
มันบ่ทันได้ว่าแม่ที่เฮานำเข้าเนี่ยเฮาบ่ทันได้เบิ่งว่ามันเป็นท้องแรกหรือท้องที่สอง
อ๋อครับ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 
ครับ
นี่คือว่า พ่อเพิ่นตีลดลงมาให้เป็นเหลือรอบหนึ่ง
ครับ
เนาะครับเนาะเพราะว่า
ครับ
มันอาจจะ ยังเป็นแม่ใหม่อยู่สิบ่ครับ
ครับอาจเป็นแม่ใหม่อยู่
โอ้ครับครับครับ ที่คร่าวๆว่าจะได้บวกเพิ่มอีก จากแม่10ตัวแม่ทองนะครับเนาะ
ครับ
จะได้ลูกเพิ่นชัวร์ๆแหละคือ
คือ15ตัว
15ตัวแน่นอน
ต่ำสุดนะ
ตามสูตร15เนาะครับเนาะโอเคครับโอเค นะสมมติว่าการเลี้ยงดูเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายถ้าเป็นให้เป็นสูตรของพ่อเนี่ยแหละเพราะว่าพ่อก็เฮ็ดประสบความสำเร็จสิได้เป็นแบบอย่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อคิดว่าหนึ่งตัวเนาะครับ
ครับ
หนึ่งตัวเนี่ยแหละแพะหนึ่งตัว ตกค่าใช้จ่ายต่อมื้อนี่เพิ่น ไล่ให้ผมฟังในอยว่ามันจักบาทครับผม
ผมใส่นะครับที่ขั้นต่ำสุดนี่เนาะ
ครับ
ในหัวอาหารที่ผมใส่ผมเลี้ยงเฉพาะตัวช่วงที่มันตั้งท้องนะครับ
ครับครับครับ
ที่ กับหมายถึงการนำเขาก็เริ่ม มันท้องแล้วเขาก็ใส่หัวอาหารเสริมนิดนึง
ครับ
นะครับมันก็ตกอยู่ที่ประมาณ ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ10 บาทนะครับต่อมื้อ นะครับต่อโตนะต่อโต
อืม หนึ่งตัวต่อ10 บาท
เฉลี ยหัวอาหารเนาะเฉลี่ยหัวอาหารต่อโตต่อมื้อ
พ่อหญ้าเขาก็
ครับเขาใส่แค่หญ้าเนาะ
พี่น้องก็เห็นเนื้อเนาะ พี่น้องก็เห็นเอาพ่อเขาขยับยางยางน้ำแพะ
นี่ขั้นต่ำสุดนะ
เขาเดินจังหน่อยนะพ่อเนาะ
ลงทุนแบบ ประหยัดสุดนะครับ
อืมอืมอืม
เพราะเขาใส่สองคาบคาบเช้าครับ ครับยามมื้อแลงอะเนาะ ที่เขาเจียเสริมมันน่ะสิใส่เป็นอาหารเสริม
อ่า อืมถ้าเป็น1 ปีนี่อยู่จักบาทพ่อต่อตัว
1 ปีโดยเฉลี่ยก็น่าอยู่ประมาณ3,000
อ๋อ
นะครับ
ต่อจำนวนแพะเนาะครับเนาะ
ต่อหนึ่งตัวเด้ครับ
เออต่อหนึ่งตัวนะหนึ่งตัว
ต่อหนึ่งตัว ที่เป็นต้นทุนพวกเกี่ยวกับ
กับว่าแพะในฟาร์มเออครับครับครับกับแพะในฟาร์มเขามีจักตัวจังซี่เนาะครับเนาะ
ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ครับครับก็คูณไป
อืม นี่ละ นะอีกข้อสามเนาะครับ ที่ผมจะถามพ่อคือ ห่วงระยะเวลา1 ปีเนาะพ่อว่าเฮาก็จะเลี้ยงมาได้ลูกข้อตี น้อยๆไป15ตัวนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า พี่น้องเกษตรกรผู้อยากขาย หรือเกิดว่าอยาก
อืม
มีปัญหาด้านการเงินอยากขายออกอย่างก็บ่ขาดทุนแม่นบ่พ่อ
บ่ครับบ่ขาย
ว่าเขาเลี้ยงมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ห่วงเวลา1 ปีมันก็จะเห็นผลแล้วเนาะ1 ปีถ้าเป็นแม่ท้อง
ครับครับ ครับ
ที่ผมเกริ่นให้พี่น้องฟังเนาะครับนี่ก็เป็นบรรดาลูกๆเพิ่นละ
อืม
ถ้าเกิดเลี้ยงไปเกิดมีปัญหาช็อตด้านการเงินเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายอย่างสมมุติว่าขาย ออกไปนี่เงินทุนก้อนนั้น เขาก็บ่ขาดทุนหรือบ่สูญเปล่าแม่นบ่ครับ
บ่ครับ
อืม
เพราะว่ามัน เนี่ยนะครับที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยเนาะ
ครับ
ลูกรุ่นแรกเนี่ยโซ่ๆพี่น้องซื้อไป10ตัว
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้าคล้องถ้ามันท้องแล้ว3 เดือนมาอยู่กับเขาเดือนหนึ่งมันก็คลอดนะครับ
ครับครับครับ
คลอดปุ๊บเขาก็ได้อยู่ประมาณถ้า10ตัวนะครับมันจะได้15ตัวอย่างต่ำสุด
อ่า อ่า
ใน15ตัวเขาเรียกไปประมาณ2 เดือนนี่ครับประมาณ 2 เดือนกว่าเบิ่งนะครับนี่
ครับครับครับ ครับอ่า
2 เดือนที่ผมคัดออกมาจากแม่มันแล้วเนาะ
ชุดชุด ชุดนี้2 เดือนนะพ่อเนาะ
นี่ มีแต่ตัวผู้ด้วยเนี่ยตัวแม่ผมแยกขายไปแล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
ตัวแม่นี่ผมขายไปตัวละประมาณ4,000ถึง5,000
เออครับ
นะครับรุ่นนี้นะ
ครับ
นี่ผมแยกตัวผู้ไว้ขุนเพื่อ
อืม
เบิ่งว่ามันเป็นตาเหมาะเป็นพอพันธุ์บ่ นะครับถ้าเหมาะบ่เป็นแต่เพชรพอพันธุ์
อืม
กะ ขุนให้มันได้น้ำหนัก
อ
ก็ขายกิโลืละ130
ม
บาท100 ถึง 130 บาท
ทุนเนี่ย อ๋อ
ก็สั่งเป็นน้ำหนักไปโหลดต่อโตไปเลย
นี่ นี่ที่พ่อเพิ่นบอกว่าจังได้ก็บ่ขาดทุนเนาะพ่อเนาะหรือถ้าเขาขายแม่เพิ่นเนี่ยเนาะขึ้น
นะครับ ครับ ครับ
ก็ได้ทุนคืนส่วนที่เขาซื้อมาอยู่แล้วเนาะครับเนาะผลกำไรจะมาออกตัวนี้แม่นบ่พ่อโอ
ครับ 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 เพราะว่าแม่เขาเถียวลงทุนครั้งเดียวนี่นะครับ
้ อ่า
8,000นี่เนาะ
อ่า
มันจะอยู่ได้คลอดลูกประมาณ10 ปีนะครับระยะการ
อ่า อ่า
ให้ลูกมันน่ะ10 ปี
ครับ อืม
นะครับก็ถือว่าคุ้ม
ครับครับครับโอ้
พอปีหนึ่งมันออกลูกสองเทื่อ
ครับ
แล้วระยะที่มันนะไอการให้ลูกมันน่ะนะครับที่ได้ผลดีเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ10
อืม
ปี
โอ้ใส่งานได้ประมาณ10
นะครับ
ปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ สำหรับแม่พันธุ์นะครับ
โอ้หนึ่งตัวต่อ8,000 บาท
ครับ
อันเนี้ยที่เว้ากันมากก็คือ ที่เว้ามากก็คือตัวหนึ่งก็ประมาณ ตัวละ8,000เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวหนึ่งนะครับ8,000ถ้า 10ตัวก็สิ80,000เนาะครับเนาะ
อืม ครับ
เดี๋ยวจากนั้นเฮาก็จงไว้เฮ็ดโรงเรือนเนาะพ่อเนาะ
อืม
โรงเรือนโรงหยังแน่
หรือหมายถึงว่าท่านจะลงทุนที่เพิ่มหมายถึงว่า160,000เนี่ย
อ่าอ่า
160,000คิดง่ายๆกันแล้วกันมันจะได้20โตโลด
ครับโอ้แม่นแม่นแม่นครับอืมอืมอืม
ถือว่าครับ เอาง่ายๆ นะครับก็เพิ่มอีก10,000ก็เป็น นะครับ20โตนะครับสำหรับผู้ที่มีเงินทุนหลายนะอยู่ประมาณ160,000 นี่เอา160,000เนี่ยเอาเฉพาะที่เป็นแม่พันธุ์อย่างเดียวเลย
อ่า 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 ครับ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 
นะครับส่วนโรงเรียนพี่น้องก็ตัดประเด็นออกไป
โรงเรือนก็
นะครับ ไปเฮ็ดตามวัสดุอุปกรณ์ที่มีเพิ่ม
ประมาณของพ่อเพิ่นนี่ก็
อ่า
บ่น่าจะหลายบาทบ่พ่อ
ครับบ่หลายครับลงทุนแค่ตรงนี้มันก็อยู่ได้แล้ว10โต
อืม เหลือสมมุติว่าพ่อว่า
นะครับ
เพิ่มไปได้เนาะ160,000
เออครับ160,000เนี่ยได้ 20โตเลย
เหลืออยู่ ก็สิเหลืออยู่ประมาณ40,000เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็หาวัสดุที่มีตาม
อืม ครับ
นี่เนาะตามที่เห็นนะครับเด้อ
หรือ สมมุติว่ามันก็มีทางเลือกเนาะแล้วแต่ในกรณีที่พี่น้องมีเงินอยู่150,000
อ่า อ่าอ่าอ่า
เฮาก็เอาแม่พันธุ์นี่อยู่ประมาณ10กว่าโต11 12โตนี่ก็ได้เหลือนั่นครับอยู่ประมาณ เอามาเป็นคอกนะครับเป็นโรงเรือนว่าง่ายๆซะ
อืมอืมอืม
แต่คูณไปตามนั่นแหละแม่ละ8,000นะครับ
อ่าอ่า
10โตกับ80,000
ครับครับ
คิดง่ายๆจังซี่โลดนะครับอยู่ประมาณนี้
ครับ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 มันเฉลี่ยง่ายแล้วนะครับเนาะ
ครับก็ไปหารเราเองว่าพี่น้องสิลงทุนแบบใดนะครับ
บ่ต้องตามพ่อเพิ่นเบิดก็ได้
ครับ
หรือสิลดต้นทุน
ก็แล้วแต่ได้เลย
ของสายพันธุ์
ครับครับ
ลงก็ได้เด้อนี่เปรียบเทียบว่าถ้าเห็นผลเร็วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ เออ ครับเห็นผลเร็ว
หรือพี่น้องเบิ่งเงินแล้วเอ้ยแบบพอคนว่ามันจะต้นทุนเยอะไป
อืม
ก็เฉลี่ยลดลงมาเด้อครับเด้อเฉลี่ยลดลงมานี่เป็นแนวทางชัดเจนจังใดก็
ครับครับครับ อืม
คู่มือนี่ตลาดแพะก็กำลังแล่นเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นคนก็เริ่มบริโภคหลายขึ้นเป็นทางเลือกที่หลายอยู่
แล้ว โอกาส ขาดทุนก็ดังที่พ่อเพิ่นบอก
อืม
บ่มีโอกาสขาดทุนเนาะพ่อเนาะแล้วก็ส่งผลอาจสิส่งผลรายได้ดีพร้อมพุ่นล่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ อืม ครับ
ศึกษาเรียนรู้ไปนำกันนี่แหละครับ ปรับลดได้เนาะพ่อเนาะ
แล้วแต่ครับแล้วครับแล้วแต่
จำนวนเงินนี่ปรับลดได้นี่คืออ้างอิงให้พี่น้อง
ครับครับ
เห็นภาพซื่อๆเนาะครับเนาะ
คือผมตีราคาที่สูงไว้
อ่า
ในแพะที่ราคาคู่มือนี้ที่เพิ่นซื้อขายกันน่ะเนาะ
ครับ ครับครับครับ
แต่ว่าถ้าพี่น้องนะครับสามารถติดต่อ แหล่งนะครับ
ครับ
ที่มันเป็นแม่พันธุ์ที่มาตรฐานเนี่ยอยู่ประมาณ5-6,000ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราต้องการใส่ใด
โอ้ นี่คืออ้างอิงให้ฟังกับ
ครับ
ที่พอเพิ่นว่าตาม ราคาแพะห่วงนี้เนาะครับเนาะหรือพี่น้องซื้อได้ถือก็แห้งดีแล้วเนาะครับเนาะโอ้โอเคโอเคนี่คือประเด็น
ครับครับ ครับผมครับ
แรก มีเงิน 150,000ถ้าเป็นแม่ท้องนะครับเนาะพี่น้องจะมองเห็นภาพจะออกมาในรูปแบบจังสี่นะครับเด้อ
ครับ ครับครับ
ต่อไปเขาไปหัวข้อที่สองก็คือถ้าเป็นแม่สาวจำนวนเงินซ้ำกันเนาะ
อืม
ระยะเวลามันจะเป็นจังไดตามครับผม ต่อไปก็มาเข้าเป็น เรื่องของแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่สาวพร้อมทับเนาะพ่อเนาะ กับวงเงิน150,000 บาทพี่น้อง
ครับครับ
จะส่งผลล้านได้ แล้วก็ต้องใช้เวลาจังไดเนาะ โรงเรียนนี่กับพ่อเพิ่นก็บอกว่าปรับตามเงินเนาะพ่อเนาะ
ครับปรับตามเงิน
ปรับ ทั้งแพะทั้งนี่บอกพ่อปรับเอาเองได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่แหละให้พี่น้องคิดตามให้พี่น้องเห็นภาพไปซื้อเด้อ
ครับ
พอเงินแต่ละคนบ่ฮู้ว่ามีซ้ำใดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โรงเรือนกับประมาณทั้งพ่อเพิ่นนี่เพิ่นก็เลี้ยงแพะ ก็ได้ขายมาหลายชุดแล้วเด้ล่ะครับนี่เดี๋ยวหันมาใส่แม่สาวต่อไปหันมาใส่แม่สาวพร้อมทับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้ดีเงินจำนวน150,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อคิดว่า จะได้ แม่สาวพร้อมทับนี่เขามา อยู่ที่จักโตดีครับผม
ถ้า เป็นแม่สาวพร้อมทับ รุ่นประมาณ5 ถึง 6 เดือนนี่นะครับมันจะได้อยู่ประมาณ20กว่าตัว
ครับ
เอาตีแต่สูงไอ้ต่ำสุดก็20ตัว
อืม ครับ
คือตัวละประมาณ6,000
โอ
นะครับ6,000กับ20ตัว้ก็120,000เนาะ
ครับครับครับ
ก็ยังเหลือกันอยู่อีก30,000อยู่
อ๋อ
แต่ที่นี่ปัญหามันคือถ้าได้แม่สาวเราต้องซื้อพ่อพันธุ์
อ๋อ
เราต้องซื้อพ่อพันธุ์
ต้องคิดตัวนี้นำนะครับเด้อ
เออ ตอนเราซื้อแม่สาวมา20 เราก็ต้องซื้อพ่อพันธุ์มาตัวหนึ่ง
ครับ อืม
พ่อพันธุ์นี่เราก็ต้องเลือกสายพันธุ์ที่มันดีอะเนาะตกอยู่ประมาณ15,000
ครับ อืม
นะครับสายพันธุ์พร้อมทับคือผมให้เบิ่งพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
รุ่นพ่อพันธุ์
รุ่น
รุ่นของผมอะ
ตัวนี้นะครับเนาะ
ตัวนี้นะครับ
ตัวที่ยืนอยู่ต้นไม้นะครับนะ
ตัวยืนที่ต้นไม้นะครับประมาณ15,000นะครับ
ครับ 15,000อ๋อสวยอยู่ครับตัวนี้สวย
นะตัวนี้ นะ มันก็จะเหลืออยู่อีก15,000ถือว่าครับแต่ดังนั้น150,000เนาะพอเขาซื้อไป
อืม ครับผมครับผมครับผม
ก็ตกอยู่ที่135,000เหลืออยู่ประมาณเนี่ยนะอีกหมื่นกว่าบาทเท่ากับมาเป็น
อืม
จงไว้เป็นทุนแน่เพื่อเขาได้ซื้อหัวอาหารซื้อพวกยา
อ่า
อุปกรณ์ถือเสริมแน่นิดหน่อยเนาะ
การไปอบรมอมหยังเนี่ยเนาะเพื่อก็ต้องเรียนรู้เนาะครับเนาะ
<laughs> ครับครับ กับเบิ่งไอ้พวกยาพวก
อ่า
แร่ธาตุอหย่างต่างๆเนี่ยนะมาประกอบนิดเนาะพวกอ่างพวกอหย่างต่าง
ครับครับครับ โอ
สำหรับมือใหม่เนาะก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
้ นี่คือ อีกอย่างหนึ่งความแตกต่างคือต้องมีสายพันธุ์ตัวผู้เนาะพอเนาะคำว่า
แม่นถ้าเป็นแม่สาวต้องเราต้องนำเข้า
เอาพร้อมทำมาเลยได้บ่หรือยังไง
พร้อมทับเลย
ตัวผู้นี่ก็ได้
พร้อมทับครับ
อ๋อ
เพราะว่า
เออแม่นเนาะ
ถ้าเราได้ตัวไอ้แม่สาวมานี่เนาะมันก็ 20 ตัวนี่ก็ถือว่าหลายเด้นะครับเลย
ครับครับครับ ครับ อ่า
ความพร้อมไอ้เป็นสัตว์มันก็ บ่เท่ากันนะเนาะแต่ละตัวเนาะ
ครับ รอบแต่ละตัวพูดกัน
เราต้องมีพ่อพันธุ์
ครับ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 
นะครับ
ข้อดีคือจะได้จำนวนแพะหลาย
แม่น
ถ้าเป็นแม่สาวพร้อมทับ
ครับ ครับ
ข้อที่ ก็บ่ถือว่าเป็นข้อเสียแต่ต้องใช้ระยะเวลาเนี่ยบ่พอ
ครับก็อยู่ประมาณ3-4 เดือนอ่ะ4 เดือน5 เดือนนะครับจังสิเห็นผลจังสิ ได้ลูกแพะว่าง่ายๆซะ แต่ว่าถ้าเราซื้อแม่ที่มันมานมาแล้วเนี่ยอีกเดือนเดียวเนี่ยหรือ
อ๋อ
อาทิตย์2 อาทิตย์จังซี่มันก็ออกโลดนะเราก็เห็นผลเร็วเนาะ
โอ้ถ้าเป็น
คือถ้า เรา เลี้ยงแม่ที่เป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
ก็ตีประมาณ5 เดือนนะเราจั่งสิได้ขาย
อ๋อเฮาเข้ามาซิ
<laughs> หรือบางเทื่อ เรามาเลี้ยงเนาะ
ครับ
บางเทื่อเราผสมแล้ว มันหุ่นดีหรือมันมานพร้อมใหญ่ เราต้องการจะขายจั่งซี้
ครับ
อาจจะมีผู้ต้องการจะซื้อเราซื้อมา6,000เนาะ
อืม
เกิดว่าเอ้ามีผู้ต้องการอยาก มาเราสมแล้วจั่งซี้นะ
ครับ
มีผู้อยากซื้ออยากได้
ครับ
ไปจั่งซี้นะ
ครับ
แล้วแต่
อ๋อ
ผมก็ขายคือกันบางเทื่อก็เพิ่นให้10,000ผมก็ขายจั่งซี้นะครับก็แล้วแต่เป็นเทคนิคเนาะ
<laughs> พอมันเป็นของซื้อของขายเนาะครับเนาะเปรียบเทียบให้พี่น้อง
<laughs> ครับครับก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน
ที่นำมาเบิ่งคือให้เห็นภาพเนาะครับเห็นภาพว่าประมาณนี้นะครับจะเป็นแม่ท้องกับแม่สาวแม่ท้องก็จะใช้เวลาหน่อยแน่เนาะครับเนาะแล้วก็ตัวผู้จะยังพอได้นำเข้าก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับ อืม อืมอืม
แต่ถ้าเป็นแม่สาวคือพ่อเพิ่นว่าเด้อ
อืม
การสร้างรายได้ก็จะ
เนี่ยผมเลยเบิ่งค่าเลยครับนี่ต้นนี้รุ่นที่สาม
อ่า โอ
รอบที่สามแล้วนะครับที่ความสิออกแล้วเนี่ยต้นนี้นะ
้ ครับ
นี่นี่ นี่
โอ้ให้
ความซ้ำสิออกแล้วรุ่นที่สาม
ลูกรุ่นที่สามเนาะครับเนาะ
รุ่นที่สามรุ่นที่สาม
สงสัยจะแฝดมั้งครับนี่สมบูรณ์ตัวนี้เนาะ
เออแฝด100%ดีว่าดีหอดสามครับ
ถ้าคือ เนาะ
ครับ
โอ้ครับครับ พ่อเพิ่นก็เป็น สายพันธุ์บ่อลูกผสมเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ซึ่งก็ต้นตัวก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะครับถือว่าใช้ได้อยู่อีกฟาร์มหนึ่งอยู่ซึ่งเพิ่นก็ประสบผลสำเร็จมาแล้วเนาะครับเนาะ โอ้
สำหรับรุ่นแม่สาวนะครับเนี่ยมันออกลูกเป็นเบิ่งตัวอย่างเลย
ครับ ครับ
นี่แม่สาว
โอ้นี่นะครับเนาะ
ลูกแรกครับ
อืม
เขาขอดนะ
ครับครับ
เขาขอดนะฮะเป็นตัวเดียว
เออ
เขาขอด
พี่น้องก็เห็นภาพ
นี่เป็นแม่สาว
ถ้าเป็นแม่สาว อันนี้พี่น้องก็เห็นภาพถ้าเป็นแม่สาวส่วนมากแกบ่แฝดนะครับเนาะแม่แรกแกบ่ค่อยแฝด
ครับ นี่ก็สาวคือกันนี่ใกล้สิคลอดแล้ว
อื มครับครับครับ อืม ระยะเวลากับ การสั่งอะไรกับแตกต่างกันทั้งที่พ่อเพิ่นแนะนำแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาสิแบบใดเนาะครับเนาะ
ครับ
พามาให้พี่น้อง เห็นภาพกันลองเบิ่งนะครับว่า ต้นทุนอาหารกับใกล้เคียงกันแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
ทุกหลักการทุกอย่างคือกัน
ใกล้เคียงกันแต่ว่า ถ้ามันตั้งท้องอยู่เขาบ่จำเป็นต้องให้หลายถ้าเขามีแปลงหญ้าดีเนาะ
อื ม
ให้เน้นช่วงมันคลอดลูกเนี่ยลักษณะถ้ามันคลอดลูกแต่ผมจะเน้นอาหาร
อ่า ครับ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 
นมนะครับเพื่อบำรุงน้ำนมมัน
อืม ครับครับ
นะครับ
อืม
ในช่วงมันตั้งท้องนั้นก็เสริมแน่แต่ว่าถ้ามีแปลงหญ้าดีเขาก็
อ่า
แล้วแต่นะครับลดค่าใช้จ่ายเอานะครับ
อ่าอ่าอ่าครับผมครับผม อ๋อถามจริงๆนะพ่อเลี้ยงมาบ่ค่อยป่วยแม่นบ่ครับของพ่อ
บ่ค่อยมีปัญหาครับ บ่ค่อยมีปัญหาถ้ามันจะมีปัญหาอยู่ช่วงที่
อืม
ถ้ามันตกลูกมาเนี่ยครับถ้า
อ่า
มันให้ลูกสามตัวจั่งซี้นะครับ
ครับ
ให้ลูกสามตัวลูกมันจะแย่ง ดูดนมเนาะ
อืม ครับ
บางเทื่อ
ให้นมลูกบ่ทั่วถึงเนาะครับเนาะครับผมครับผม
อาจจะเป็นแฝดจั่งซี้ นะครับ ร่างกายบ่สมบูรณ์ก็เฮ็ดให้ร่างกายทรุด
อ่า ครับโอ้ช่วงนั้นแต่ว่าการเจ็บป่วยทั่วไปถึงขั้นว่า ล้มหายใจจากไปก็เปอร์เซ็นต์หน่อยอยู่แม่นบ่พ่อ
น้อยครับ
อื
น้อย
มนี่เป็นของฟาร์มพ่อเพิ่นนะครับเด้อแต่พอ
ครับ
พี่น้องก็ยังมาศึกษาของกับคุณพ่อประจิตเพิ่นอยู่
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
ก็จะ ได้ข้อมูลดีๆทั้งพ่อเนาะ
ครับผม
จากไอ้พ่อเพิ่นไปนะครับ ซึ่งบางนี้ก็มีแพะ ขายทุกอย่างเนาะจำแนกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แล้วก็ลูกขุนก็มีเนาะครับเนาะ พอยืนนี่ผมจักหน่อยนะครับหน้ากล้องเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็รบกวนคุณพ่อประจิตมานานพอสมควรเนาะ
ครับ
ข้อมูลก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ กับพี่น้องทุกคนนะครับเป็นตำราแพะแบบปราชญ์ชาวบ้านผมถือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านซะ
ครับ ครับ
เนาะเพราะว่า ผมก็หาทายเท่าที่ผมฟาร์มที่ผมมีเนาะครับเพราะว่าแถวบ้านเขามันเกิดเนี่ยนะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าได้ความรู้ ทายซ้ำที่เก่าแต่ว่าความรู้เพิ่นก็จะ ได้รู้ การศึกษามาโดดเนาะพ่อเนาะของพ่อเนาะได้รู้เก๋ารู้ประสบการณ์จังซี่เนาะครับเนาะได้รู้ประสบการณ์เนี่ยผมแวะเวียนมาหาพ่อเพิ่น พ่อติดเบอร์โทรไว้ผมนะครับผม
เบอร์ 082 861 3585นะครับขอฝากอีกนิดนึงนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่เนาะ
ครับ ครับ เออ
คือ สำคัญที่สุดนะครับในการเลี้ยงแพะนี่ แปลงหญ้าครับ
อืม
ถ้ามีพื้นที่ในการ เฮ็ดแปลงหญ้าที่ดีเนี่ยนะ
ครับ
ต้นทุนเราก็จะ
นั่ง
ลดลง
อืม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 ครับครับครับ
อย่างหลายเลย นะครับ เน้นอย่างเดียวนะครับแปลงหญ้า
ครับครับครับ
อย่างอื่นเป็นตัวเสริม
ครับ
นะครับ
โอ้นี่แนวทางของพ่อ ชัดเจนคือเรื่องแบบธรรมชาติแบบบ้านๆนะครับแปลงหญ้าทั้งบ้านเฮา
ครับธรรมชาติ
คิดว่าภูมิหน้าโน่นหน้าโคก
อืม
เนาะพ่อเนาะ
ครับแม่นแม่น
พื้นที่เฮ็ดหน้าบางปีก็ขายข้าวก็บ่ได้พอ
ครับแม่นแม่นครับ
20,000 30,000 ก็มีดอกแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นครับ ถูก
หันปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงตัวนี้นำ
ครับปรับเปลี่ยนไป
จะดีบ่พ่อวะ
ครับ
เนาะ
ก็เลี้ยงอย่างต่ำสุดก็คือ10โตวเนี่ยนะครับผมคิดว่า
อ่า
ถ้ามาเปรียบเทียบกับ ขายข้าวเนี่ยผมว่าสู้แพะบ่ได้
เนาะครับครับ
ถ้าเฮ็ดเป็นเฮ็ดเดะหมายถึงผมมันก็มีหน้าที่การงานหลายเนาะบางเทื่อผมก็บ่มีเวลาเนี่ยแต่ว่า
อ่า ครับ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  เป็นอาชีพ เสริมของพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับหน้าที่การงานก็แบ่งไปให้ดูแลลูกบ้านดูแลแนวอื่นนับเนาะครอบครัวครอบอย่างแน่นะครับเนาะ
<laughs> ครับครับ ครับครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อประจิตนะครับเด้อบันนับโปงนะพี่น้อง สวนเพิ่นก็จะปลูกทั้งไอ้ พวกแก้วมังกรเนาะครับเนาะพื้นที่สวยจัดว่าสวยงามครับเดี๋ยวมื้อใดมีเวลาผมสิมาถ่ายองค์รวมของพ่อเพิ่นเต็มๆสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
มื้อนี้เอาเป็นเน้นเรื่องแพะก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละอำเภอไซมูลเนี่ยครับตำบลไซมูลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อแล้วครับให้เครดิตคุณพ่อเพิ่นจากประสบการณ์ปราชญ์ชาวบ้านเฮาผู้เลี้ยงจริงผู้ประสบ ความสำเร็จเนาะครับซึ่งการขายของพ่อเพิ่นกับหาขายทั้งบ้านเฮานี่ก็แทบจะบ่พอขายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีคนก็มาถามผู้มือครับ ได้ขายได้ใช้ได้สอยนะเพิ่นอยู่เป็นประจำเพื่อ ว่างเว้นจากการทับหน้าพี่น้องมีหน้าโน่นได้เลยเนาะพ่อเนาะปรับเปลี่ยน
ครับ
ลองมาทดลองเลี้ยงหรือมีปัญหาจังมา ตามเบอร์โทรที่ผมให้หรือจะมาหม่องนี้เลยก็ได้เนาะครับเนาะยินดีครับพ่อเพิ่นใจดี
ครับ
เว้านัวหัวม่วนครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งที่ ถือว่าน่าจะมาเรียนรู้นำเพิ่นอยู่เนาะพ่อเนาะ มื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อประกิตหลายๆเนาะครับเนาะจนกว่าสิพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม
ครับครับครับ ครับ